งาน งานไม้ นะครับ คือสมรมกันครับ ก็ได้ตำแหน่งวิทยาฐานะไปนะครับก็ได้ไปเมื่อปีที่แล้วนี่คือตามสภาพจริง ทีนี้ถ้าอุปกรณ์สื่อเทคโนโลยีที่เข้ามาในโรงเรียนนะครับอย่างเช่นอของเครือข่ายไร้พรมแดนนะครับ เข้ามา ก็ยังไม่มีคนที่มาจัดการ
เครือข่ายไร้พรมแดนคือพวกไหน
นะครับ นะครับ
เครือเครือข่ายไร้พรมแดนคือ
เครือข่ายไร้พรมแดนก็ เป็นสื่อที่สมพเขา จัดสรรมาให้โรงเรียนนะครับลักษณะก็เหมือนกับการการสอนผ่าน
ทีวีดาวเทียม
ครับคอนเฟอเรนซ์ ไม่ใช่ครูคอมพิวเตอร์จริงๆนะครับผมก็จบพละศึกษาเพียวๆนะครับ สอนคอมพิวเตอร์ก็ตั้งแต่บรรจุมานะครับ ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับนะครับ ก็มาเลยมาเป็นครูคอมพิวเตอร์ โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะการกับสื่อเทคโนโลยีนี้ได้ นะครับเพราะไม่มีใครเพราะว่าคนของเราก็ขาดนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ อยากเสนอนะครับ ใน ในการที่เอานักเทคโนหรือครูเทคโนเข้ามาในโรงเรียนนั้นนะครับถ้าเป็นครูก็คือจะต้อง มีใบประกอบวิชาชีพอยู่แล้วนะครับถ้าถ้าหากว่าสอนนะครับ ถ้าอยู่ในเกี่ยวกับพนักงาน ประจำ หรือชั่วคราวก็โอกาสน้อยที่โรงเรียนจะรับนะครับเพราะเขาเห็นว่าครูคอมพิวเตอร์นั้น มีอยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าหากอยู่ในโรงเรียนก็ มาอยู่ในกลุ่มการงานอาชีพนะครับในเกี่ยวข้องกับ สาระที่สี่นะครับการออกแบบเทคโนโลยีพวกนี้ก็คงจะอยู่ได้หรือเกี่ยวกับงานงานช่าง นะครับ นี่คือ สภาพจริงนะครับ และก็อาจจะเป็นทางออกเหมือนผอ.บอกว่าเป็นอะไรครับ เป็นพนักงานเหมือนพนักงาน กับสถาบันโรงเรียนนะครับถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมนี้นะครับโรงเรียนขนาดใหญ่ก็จะมีอยู่หนึ่งคนนะครับถ้าเป็นประถมเนี่ยอาจจะมีสามโรงต่อหนึ่งคนนะครับหมุนเวียนกันไปก็คงจะเหนื่อยเพราะว่าระยะทางก็คงจะ สามโรงนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ไม่ใช่ไกลนะครับ เดินทางก็คงจะลำบากนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นแค่นี้ก่อนนะครับ
จังหวัดสงขลานะครับสพมสิบหก ก็ขออนุญาตขยายความให้เห็นว่าสภาพจริงๆของครูเทคโนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ เท้าความก่อนผมเนี่ย บรรจุเป็นครูประถมนะครับแล้วก็มาเป็นครูมัธยมเพราะงั้นผมจะเห็นบริบทของครู ทั้งประถมและมัธยมนะครับ แล้วสมัยเรียนผมก็เป็นปลาสองน้ำครับ คือเรียนทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็เทคโนนะครับ มันก็จะเข้าใจบริบทของคำว่าคอมพิวเตอร์แล้วก็เทคโนว่ามันเหมือนหรือต่างกันตรงไหนนะครับ คราวนี้ ครูที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยถ้าเป็นครูเทคโนตอนนี้ มันก็จะมีอยู่สองงานนะครับ ครูทุกคนจะมีงานอยู่สองอย่าง ก็คืองานสอนนะครับ นี่คือตำแหน่งตำแหน่งครูก็คืองานสอนทุกคนต้องสอนนะครับ แล้วก็จะมีงานพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ทุกคนต้องมี เพราะฉะนั้นครูเทคโนเนี่ยงานพิเศษก็คือเฝ้าห้องโสต นะครับ ดูแลเรื่องของงานโสตเป็นเรื่องปกติ คราวนี้มาพูดเรื่องงานสอนนะครับ วิชาที่ครูเทคโนสอนก็ต้องมาอยู่ในหมวดการงานนะครับ ก็หนีไม่พ้นเรื่องของคอมพิวเตอร์ เป็นหลักนะครับ ส่วนวิชาที่สอนได้ จริงๆก็คือเป็นวิชาเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการตัดต่อ เรื่องของแอนิเมชัน เรื่องของการทำเว็บไซต์นะครับ หรือถ้าจะเป็นวิชาพื้นฐานก็คือ